ในบรรยากาศยามค่ายแลงแบบนี้ นับตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบห้า หา สิบหก โมงเนาะจะมีร้านค้าออกมาวางขายเครื่องและนอกจากนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวเนาะที่เพิ่นมาเที่ยวจั่งซี้ก็จะมาย่างลิ้นอันนี้ก็แล้วเนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของทางด้านนอกก็คือในวิทย์จากอ่าจุดที่มีขายของกินกันแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านมาชมอีกมุมหนึ่งเนาะนอกจากจะเป็นในในส่วนของที่ว่ามุมอ่าโซนที่เป็นบ่อนท่องเที่ยวอ่าบ่อนที่มีของอยู่ของกินกันแล้วบัดนี้จะพาทุกคนย่างนี่ไปลองเบิ่งเนาะว่ามันสิไกลส่ำใดแล้วก็จึงสิพาทุกคนย่างโค้งลงไปในส่วนของเส้นทางทางด้านลุ่มก็คือแคมป์ของนั่นเองเนาะหลังจากนั้นเราก็จึงสิพากันย่างกลับเข้ามาเลาะกลับคืนนั่นเองเนาะเป็นบรรยากาศในช่วงตอนแลงเนาะอันนี้อันนี้สุดเลยเนาะเพราะว่าอยู่ลุ่มด้านลุ่มก็จะแม่นเป็นบ่อนอ่าที่แบบว่าขายของอยู่ของกินนั่นเองเป็นโซนของนักท่องเที่ยวที่มักไปนั่นเองเนาะอันนี้เราออกมาฮอดฮอมซอยที่หกนั่นเองเนาะเพราะว่าร้านพักที่เราพักอยู่กันแล้วแม่นซอยที่เจ็ดนั่นเองลุ่มลงมาหน่อยหนึ่งบรรยากาศประมาณนี้อากาศบรรยากาศดีพอดีอยู่เนาะทุกคนในตอนแลงแบบนี้แสงแดดนี่ในมุมนี้สวยงามเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามหลายในตอนแลงๆรู้สึกได้ว่าเรามาเห็นอีกมุมหนึ่งของการท่องเที่ยวของบ้านเพิ่นเนาะโอ้ชื่นชมชื่นชมเลยชื่นชมในเรื่องของการที่เพิ่นจัดในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็จัดในของความเป็นระเบียบเวลาการการต้อนรับนักท่องเที่ยวรวมถึงดีเนาะอ่าบ่มีที่ติเนาะสำหรับของข้าพเจ้าว่าในในความคิดในในมุมมองของข้าพเจ้าได้ในในการท่องเที่ยวของบ้านของเพิ่นแล้วหลักๆที่เห็นได้ก็คือความสะอาดและการต้อนรับของเพิ่นนี่โอ้ข้าพเจ้ายกให้เลยว่าสุดยอดหลายเนาะบรรยากาศรวมถึงเรือนชานอาคารต่างๆมีความเป็นระเบียบเนาะอันนี้ข้าพเจ้าเว้าในสิ่งที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วก็เว้าในสิ่งที่มันเป็นจริงเนาะอันใดที่ทางข้าพเจ้าก็ชมเชยเนาะก็อยากให้เราเอาเป็นแบบอย่างในเรื่องของการไปปรับปรุงในของบ้านเราเนาะทุกคนนี่สวยงามหลายอากาศดีเด้อทุกคนแล้วก็อยู่ในจุดใจกลางที่เป็นว่าบ่อนเราเที่ยวนะทุกคนรู้สึกได้ว่าแบบเป็นเมืองที่ slow เนาะ slow ก็คือค่อยๆลิ้นเออค่อยๆย่างค่อยๆซื้ออิหยังไปประมาณนี้สำหรับอยู่ที่เชียงคานนั่นเองสมชื่อเนาะก็ถือได้ว่าเป็นกระแสเดะอยู่ฝั่งทางลาวเลยทางนครหลวงนี่รู้สึกได้ว่ามาหลายมื้อนี้เนาะฮะโค้งว่ะหาฮอมลงหาฮอมลงไหมหาฮอมลงซอกฮอมลงแล้วก็ย่างเลาะบรรยากาศแคมป์ของไป ห้องพักเรือนพักโรงแรมก็หลาย
ทิ้งนี้ได้บ่
ถังขี้เหงื่อ อ้าว ดิได้ๆ ถังขี้เหงื่อคือกัน เดี๋ยวเราจะย่างไปด้านลุ่มเนาะบัดนี้ บรรยากาศในส่วนของแคมทางนั่นเอง เรือนพักก็มีหลายราคานะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะลง นี่ก็คือเส้นด้านเทิง อ่ะลงด้านนี้ก็ได้เดะ ย่างลงแล้วเนาะบัดนี้ เราเบิ่งบรรยากาศในส่วนของแคมของนำกันทุกท่าน มันจะมีสองเส้น นาทีเป็นจุดเช็คอินแล้วก็เป็นจุดยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงคานเลย สุดเขตประเทศไทย บรรยากาศทุกท่าน ในแคม แคมน้ำโขง อ่า ของได้นี่ทุกท่าน แคมน้ำโขงเนาะ บรรยากาศก็คือสิเป็นประมาณนี้ในส่วนทางด้านนี้ น้ำของแห้ง แห้งหลาย แนมเพจไปจนฮอดหาดหินก้อนหินหาดทรายเนาะ บรรยากาศ ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นทางสนคาม
ทางนี้
ถือว่าเป็นบรรยากาศมุมนี้สวยงามหลายทุกท่าน บรรยากาศยามค่ายแลงแบบนี้เนาะ อ่า จะเป็นลักษณะคือแสงแดดเนาะส่องมาใส่กันกับอาคารจั่งซี้นะทุกท่าน แล้วมันจะเป็นบรรยากาศที่เป็นแสงสีทองเนาะตัดกับอาคารของเรือนของเพิ่นก็บวกกับบรรยากาศในแคมป์ของจั่งซี้เนาะ ทางในในส่วนทางฝั่งด้านนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นสวนผักอิหยังต่างๆของเพิ่นเนาะอยู่ในขอบเขต อันนี้เราฝากของกับนี่ก็จะเป็นเรือนพักเป็นโฮมสเตย์อิหยังต่างๆประมาณนี้ นี่เราสามารถมาพักมาอิหยังได้เนาะ ในบริเวณดังกล่าวนี่ บรรยากาศดีทุกคนนักท่องเที่ยวหลายหลาย บ่เฉพาะแต่ในส่วนทางด้านนี้ อ่า ในส่วนของทางถนนคนย่างเอาไว้สิโซนที่ขายอาหารการกิน นักท่องเที่ยวก็หลายหลายเนาะถือว่าเป็นเมืองที่อีกเมืองหนึ่งเลยที่ข้าพเจ้าแนะนำว่าหากว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวจั่งซี้ก็ลองมาเบิ่งเด้อทุกท่าน มาสัมผัสกับความสบายเนาะบรรยากาศดีคิม อ่า แคมแม่น้ำโขงหรือว่าริมแม่น้ำโขงอันนี้เนาะในแม่น้ำของ โอ๊ย ลิ้นพันกัน <coughs> กินน้ำมากันนี่เนาะลำไยไปหนึ่งจอกหวานเนาะหวานฉ่ำๆเย็นๆพอดีย่างร้อนแล้วก็แล้วก็ดื่มอันนี้เข้าไปเนาะรู้สึกสบายแล้วก็เหนียวคอหน่อยหนึ่งเนาะมีบรรยากาศแคมป์ของความอากาศเย็นดีดีบรรยากาศสบายๆ ตอนนี้ก็แม่น สิบเจ็ดโมงห้าสิบสามนาทีเนาะ อ่า บรรยากาศในช่วงตอนแลง หกโมง เอาตอนแลงหกโมง อากาศพอดีแสงแดดกำลังจะเบิด มันจะเป็น วันนี้จะขอ รถรถ จักรแล้วก็คน สถานที่แล้วก็ย่าง มันจะเหมาะแก่กับการที่เรามาย่าง ค่อยๆจั่งซี้ ดีเนาะ อากาศดีดี แล้วก็บรรยากาศได้เรื่อง โอ้ เรือนส่วนหลายจะมีแต่เรือนที่ว่าเป็นเรือนพัก โฮมสเตย์หยังว่าประมาณนี้เนาะ ถ้าผู้ใดมาเที่ยวติดอยากได้บรรยากาศติดกันกับแม่น้ำของจั่งซี้ น้ำโขงจั่งซี้ ได้เนาะ สุดยอดเลย ให้ทุกคนเบิ่ง อันนั้นจะเป็นมีเรือที่เพิ่นคอยบริการให้ อั่น เราขี่ชมวิวเนาะ เขตแม่น้ำของจั่งซี้ ถ้ามีเวลาหลายก็เฮ็ดได้เนาะ สวยงาม อันนี้เพิ่นว่าบริการเรือนำเที่ยว
คิดเบิ่งเนาะ สมมุติอนาคตลาว
อือฮึ
ฝั่งลาวก็เฮ็ดแบบเป็นแบบนี้คือกันหั้นนะ
แน่นอนเลย
แล้วบัดนี้หั้นน่ะ ทางเรามันสิเห็นตะเว็นตกดินได้ดีส่ำใด
อืม ณ จุดนี้ก็เป็นวัด นอกจากเรามาเที่ยวเช็กอิน มาย่าง อ่า เลาะกินอันนั้นได้เนาะ ก็จะมีเป็นโซนให้เราเช็กอิน ถ่ายภาพจุดต่างต่างจั่งซี้ รู้สึกได้ว่าการจัดสรรความ
ไปเบิ่ง
อันนั้น รู้สึกว่าโอเคเนาะ บรรยากาศดีดี คักคักเนาะ เหมาะสมได้เบิดทุกอย่างเนาะ การเที่ยวหยังของเพิ่นจั่งซี้ รู้สึกได้ว่ามันดีเบิดนะทุกคน นี่เนาะ มีเป็นจุดให้เราถ่ายภาพจุดอันนั้นไปเนาะ ในบริเวณขอบเขตนี้ แล้วเพิ่นก็จะมีเป็นเราแนะนำสถานที่ต่างต่างในการย่างการหลิ้นเนาะ วัดโพธิ์ไชย
ตอนนี้เราอยู่นี่
ต่างต่าง อยู่ถนนตัวนี้เนาะ
ตอนนี้เราอยู่นี่
วัดโพธิ์ศรีเมือง มาย่างไปทางนั้นถึงสุด สิฮอยซอยซาว ลงไปจุดที่แบบว่า
ไปภูทอก
คนหลายๆเนาะ วัดท่าคกก็คือจุดนี้ ย่างท่าปลาจั่งซี้ไป ย่างต่อชมบรรยากาศไปเลย บรรยากาศยามค่ำแลงเนาะ อ่า หากว่าบางท่านอาจจะได้เคยมา อาจจะเคยมาแล้วจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวข้าพเจ้าก็มาเทื่อทำอิฐได้เนาะ การเดินทางที่ข้าพเจ้ามาก็ออกจากนครหลวงเวียงจันทน์มา มาที่แขวงเวียงจันทน์เนาะ เมืองสารคามนั่นเองเนาะ ข้ามด่านประเพณี เพราะว่ามันจะใกล้สุดเลยก็คือกุงกันข้ามกับสารคามกับเชียง อ่า กับเชียงคานเนี่ยมันตรงกันเลย เอาอันขี่เรือข้ามมาก็ ก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีหกนาทีนี่แหละก็ฮอดแล้ว สำหรับมานี่ดังกล่าวนี่ อันนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นก็หลายๆสำหรับมื้อนี้เนาะ มื้อวันเสาร์ที่พวกข้าพเจ้ามา บรรยากาศ น่าสิสิย่างลงไปจนสุดพู้นแหละทุกท่าน จนสุดบ่อนที่เป็นผู้คนหลายๆเนาะ สิเอิ้นว่าเป็นจุด จุดใจกลางเนาะ ที่ที่ข้าพเจ้าสัมผัสได้ก็คือนี่ แนวหิ้วน้ำของเพิ่น เพิ่นจะให้เราเป็นลักษณะคือแนวหิ้วเพิ่นจะเฮ็ดด้วยไม้ไผ่ นี่เป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้นี่ดีเดะ
ถือว่าเป็น signature
โอ้ แน่นอน
ของเชียงคาน
แม่น ดีเดะ มันดีบางที่ว่าหนึ่งเราหิ้วแบบนี้เนาะ มันก็สบายแล้วหนึ่งไม้อะพวกนี้มันก็จากมาธรรมชาติแล้วอีกหนึ่งคนในชุมชนเนาะที่เพิ่นเฮ็ดอันนี้มาเพิ่นก็มีรายได้จั่งซี้นะ แล้วก็เป็นการแบบว่าส่งเสริมกันทุกด้านเลยอันนี้เนาะ หลีกเลี่ยงการใช้ถุงยางเนาะ มันก็ย่อยสลายยาก อันนี้มันก็ปีเนาะ ปีหรือว่าเท่าใดเดือนมันก็ย่อยสลายแล้วเนาะสำหรับประเภทนี้ อันนี้ก็คือเป็นต้นแบบที่ดี โอ้โห ฝูงนกพู้น บิน
มองไว้ใช่
ไหนนะ มองดับแล้วเลย ใกล้แล้วเดะ เราย่างใกล้สิฮอดจุดอ่าบ่อนที่อันนั้นแล้วเดะนี่ จุดกึ่งกลางฮอดเขตนี้แล้ว ทางลาดหลุม ขึ้นไปถึง มีห้องว่าง มีอันนั้นไป มีหลายเนาะ ห้องว่างหลายอยู่ เราอยากได้ในส่วนใด ในราคาใดก็จะมี
เราก็ควรสิเฮ็ดแบบนี้แบบบ่ให้เรือนของประชาชนติดแคมฝั่งหลายเกินไป แบบเฮ็ดเป็นทางย่างนี่คือสิดี ว้าว
อืม คัก แต่ละจุดแต่ละบ่อนมีการดีไซน์มีการออกแบบ คักๆดี ขี่รถถีบห้าสิบบาท <laughs> นี่ดอกก็ราคาบ่แพง พอดีขี่ พอดีคัก แต่ว่า
ขี่ไปสกายวอล์ก
โอ้ ไหววะ
เป็นชั่วโมง
โอ้ บ่ไหวติบ่ เราเวลาเราบ่หลายปานนั้น เพราะว่าเฮ็ด อ่า ข้ามมาทางเชียงคานนี่เนาะทุกคนแม่น อั่น ได้ แต่มันจะเป็นเพียงแต่หนังสือ อ่า ผ่านแดนชั่วคราวเนาะ จะบ่แม่น จะบ่แม่น อั่น เป็นพาสปอร์ตเนาะ แล้วมาได้แต่เพียงสามมื้อเท่านั้นเอง สามมื้อเท่านั้นเองเนาะที่ที่พากัน อั่น มาได้เนาะ นี่ใกล้ฮอดแล้วนะจุดที่ยามแลงๆเนาะมันก็ไต้ไฟจั่งซี้มันก็จะหุ่งสวยงามอีกแบบหนึ่ง ร้านอิ่มสุข สวยงาม ร้านอาหารอิ่มสุข
คือลาวสิใหญ่
บ่แม่นอันนั้นหว่ามาเปิดอยู่ทางฝั่งนี้บ่
ของอิ่มสุขแล้วเนาะ
อิ่มสุข อืม อิ่มสุข Restaurant
เฮ้ยเดี๋ยวมามา
บ่แน่ใจว่าแบรนด์อ่า
มาจะบ้านไปข้ามผม
ของ อ่า อิ่มสุขนี่ของลาวหรือว่าของทางฝั่งไทย
คิดว่าคนไทย
คิดว่าของไทยเนาะ ฟังแต่ชื่อหั้นนะ อิ่มสุข จะได้ไปบุฟเฟต์อิ่มสุขของอันอยู่ผาขาวแล้ววะ
หยัง
แต่ว่ามันก็ออกสไตล์ทางนี้เดะ
ตัวอันของอันที่ครอบมันตัว
อือๆ แต่ว่าบรรยากาศและการตกแต่งแล้วอันนั้นต่างรู้สึกว่ามันมาทางนี้เดะ
ไม่น่าจะใช่
ส่วนหลายที่เราเห็นก็จะมีนักท่องเที่ยวแต่ทางภายในของเพิ่นเองเนาะ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติ
แต่ จะเห็นเป็น ส่วนหลายก็คนลาว
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็รู้สึกว่าจะเป็นคนทางฝั่งเวียงจันทน์ฝั่งฝั่งลาวเนาะข้ามมา วันนี้เรามาหั้นฮ้วยบ่แม่นสองร้อยได้วะ รอท่าเฮ็ดหนังสือนำกันหั้นสองร้อยสามร้อยพู้นบ่บ่เคยหลายมื้อนี้หั้นนะยืนรอท่าเฮ็ดหนังสือ
มันคือหยัง
ตอนเราพาเนาะหนังสือผ่านแดนหั้นนะ
ของลาวเนาะ
เออของลาวฝั่งคนที่ลาวที่ข้ามมาลิ้นนี่นะ มันคือว่าสองร้อยพู้นว่ะ
อู้หลายอู้ หลายอยู่หลาย
เฉพาะแต่ตอนช่วงเรามาหั้นเดะเฉพาะแต่ตอนช่วงเรามาซื่อหั้นเดะ
ประมาณนั้น
สองร้อยกว่าพู้นเดะทุกท่าน บรรยากาศเห็นบ่ดีเนาะทุกคนเนาะ อากาศดีบ่ แสงสีทองบรรยากาศยามคลายแลง ขี่รถถีบย่างเล่น ไป เจอ นักเลงอ่าสายยาง สโลว์ดีเนาะ อ่าเฮามาเป็นเราก็ได้ฟีลอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคน เอออะไรบรรยากาศว่ามันจะเป็นเงียบๆเนาะ
หลวงพระบางเงียบเลย
เงียบๆมันเปลี่ยนไปหลายโพดบ้านเฮาหั้นนะ ว่าว่าจากใจเลยหางเขาเจ้ารู้สึกว่าหลวงพระบางเปลี่ยนไป
หลวงพระบางก็เฮ็ดเป็นแนวนี้เนาะ ตามแคมป์นั่นก็โอเคเลย
อันนี้ เฮ็ดบ่ได้ไงมันเป็นเขตอนุรักษ์แล้ว นอกจากฝั่งคานกำนั้นเฮ็ดได้แต่ว่าฝั่งคานกำนี้เฮ็ดบ่ได้แล้ว มันเป็นเขตอันนั้นแล้วขึ้นกับอัน การอนุรักษ์อันนั้นแล้วมันเฮ็ดบ่ได้
นะดินเค็มตะฟังเชียว
บ่แม่นแท้ มันกวมเบิดเลยแหละขอบเขตของเพิ่น
แม่
มามามาจุดนี้ดีกว่า มาเบิ่งจุดนี้ หมดเลย ลองทุกท่านเรามากันแล้วเนาะถ้าว่าในรูปแบบของท่านในการที่เราจะมาเที่ยวอ่าเชียงคานในรูปแบบของท่านนี่ท่านอยากจะมาเที่ยวในแบบใดเราก็เฮ็ดอิหยังเนาะ กลุ่มมวลคนที่หลาย ในจุดนี้ มายืนถ่ายวิว แจ็ควิวงามเลยแจ็ค
ไม่ใช่เขาอยู่
เอากล้องเจ้ามาคอยถ่ายให้
ดูครอบครัว ครอบครัวแตกแยก เอามาปานปะเนาะ อ่ะมาเลย ปานปะเนาะ
ได้เลยได้เลย
แสงกำลังดีไม่เห็น กูไม่รู้แหละโอ๊คทางไงมึงรู้
หนึ่งลูก
ไม่งั้นจะไม่ได้
หนึ่งลูก
โอเค
จะยืนระหว่างเจ๊อ้อกับเจ๊ปาม ยืนระหว่างเจ๊อ้อกับเจ๊ปาม
หนึ่งลูกได้ไหม
นั่นล่ะ
เจ๊อ้อกับเจ๊ปาม
ได้ถ่ายแต่บ่ฮู้ว่าสิได้ถูกใจคน บ่นั่นนี่ทุกคนเป็นจุดที่บอกว่า เพิ่นมาถ่ายภาพกัน ใช่ไหม งามทุกรูป <laughs> ถ่ายเองยองเอง
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
ลูกไม่ให้ความร่วมมืออย่างแรง
ย่างต่อทุกทาง อืม น้ำลำไยเนาะ คุ้มค่าเนาะ จอก <laughs> ย่างเนาะทั่วเชียงคาน นี่ให้ไปฟังเราก็เห็น บ้านเฮาเนาะ เสียงคะอาสนคาม ชื่อคือกันเอาคำคามทางคามทางไทยคือกัน ข้ามมาฝั่งนี้เราก็จะได้วิวอีกแบบหนึ่ง ข้ามไปอีกฝั่งนั่นเราก็จะได้วิวบรรยากาศอีกแบบหนึ่งในสไตล์เนาะในรูปแบบ
มองไม่เห็น ไม่ถ้าถ้าลองถ่ายมาฝั่งนี้ เห็นย้อนไม่ตรงนี้
ถ่ายแล้ว ย่างใกล้ออกมาจะใกล้จะสุด มาได้ ก็สิได้หาแล้วเนาะบัดนี้ทุกท่าน หา อัน คนจะพาเที่ยวจั่งซี้หาหาผู้ที่เพิ่นเข้ากล้องซี้เนาะ แต่ว่าวิวจะได้งามแล้วการตกแต่งออกแบบของห้างเพิ่น สิฟีลลิ่งได้เลย สวยงาม อากาศดี แบบนี้เลย ท่านใดอยากจะมาสัมผัสท่านใดอยากจะมาหลิ้นมาเที่ยวแนะนำได้นะทุกท่าน ในเฮา มันก็จะมีหลายจุดคือกันนะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเชียงคานของเพิ่นก็บ่ได้มีแต่เฉพาะในที่บรรยากาศที่เราย่างแคมป์ของแบบนี้เนาะสถานที่ท่องเที่ยวก็มีหลากหลายอ่าเที่ยวสกายวอล์กบ่จั่งซี้เที่ยวแก่งยุ้ยอิหยังก็ แก่งหยังบ่จักอย่างนี่แหละเนาะข้าพเจ้าก็บ่จื่อมีจุด หกเจ็ดบ่อนจั่งซี้ก็บ่ได้อยู่ไกลในการเดินทางไป ต่างๆแต่หลักๆก็คือจุดที่ผู้คนนิยมมาก็คือจะแม่นส่วนในของขอบเขตนี่แหละทุกท่านคนย่างประมาณนี้ เริ่มค่ำแล้วแนมไปทางฝั่งกลับนั้นก็ได้ นำพาเที่ยวนี่แม่ไกลก็ได้
บ่รู้
อ๋อจ้างแล้วจ้างมาเป็นไกด์มาย่างนำคนกันกันสำหรับวันนี้เนาะ
พยายามพยายามไว้
วิวงามอีหลีเด้อเบิ่งผ่านกล้องอะนะ ความสวยงาม
บิ๊กสีบัว เดือนแห่งความฮัก
ใส่
นี่ Love of Month Month of Love
แปลความหมายคือ
เอาเอาไปตำเพื่อนได้แบบนี้
เดือนแห่งความฮัก
มัน Love of mom mom
เพิ่นเริ่มเมื่อยแล้วนี่
Love of มันมัน of love
Month of Love
เออ
กับหัวใจ
นี่สิเด้อ เบิ่งบ่ออก อ๋อ อ๋อนี่นี่จุดที่เราแนมไปเห็นจุดที่อั่นเห็นเขาเจ้าหากันรีวิวหลายๆอะเนาะคือจุดนี้นี่นี่
นี่หวะ
อันนี้จุดที่อ่าถ่ายเวลาค่ำอยู่จักหน่อยนี่แล้วเพิ่นจะมีการไต่ไฟไต่โคมไฟคือจุดนี้
อ๋อ
ที่มันรุ่งๆหั้นนะ
อืม
เฮ็ดรีวิว
มีข้างหลังก็มี
แต่ว่าจุดแต่ว่าจุดนี้รู้สึกว่ามันจะหลายกว่าหั้นนะแล้วรู้สึกว่ามันจะเด่นกว่าอันนี้ เฮามาย่างนี่ใกล้ฮอดแล้วฮอด เขาเอิ้นว่าจุดที่เป็นครึ่ง กลาง เขตอันนี้แล้วนะสินะ สวยงาม
ฮู้แล้วเป็นหยังเขาให้เวลา
อืม
เกียร์หน้าใส่แคบ เพราะว่าเขาบ่ให้ถ่าย
แค่เบรก
อืม
ก็เบรกแล้วก็เบรกแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
แล้วอีกอย่างก็กัน กันเปียก เพราะว่ามันเป็นเบียร์อ่ามันเป็นของเย็น อันนี้ใช้ได้ แล้วสังเกตแม่นเขาเขาจะเห็นมาว่าอยู่นี่หั้นเนาะเพิ่นจะบ่บ่คือของเราหั้นเนาะกินเนาะแต่เราได้ว่าเข้าร้านอาหารร้านใดก็รู้สึกว่าเอาบ่ได้สั่งเป็นแก้วได้เนาะขั้นต่ำหก
เราต้องล้าง
อ่าเฮาเฮาไล่เป็นลังอะเนาะแต่ว่าสังเกตที่เพิ่นน่ะพากันนั่งกินนั่งจิบกันก็รู้สึกได้แต่ว่าคนละสองขวดเนาะอ่าอะไรสองแก้วประมาณนี้ คนละขวดประมาณนี้ แต่ว่าไอ้เฮาเอามาเลยหกแก้ว
ล้างหนึ่ง
หกแก้วขั้นต่ำ
ล้างแถมล้าง
เออ อยู่ฝั่งลาวกินเบียร์มันกิน
เด้งไงนะ
กินน้ำนะคือเพิ่นว่าหั้นแหละเนาะรถเด้มาฮอดแต่หั้นคิดว่าสิมาต่อ
ยาก
โอ้ดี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 อันนี้ยอมรับว่าเป็นยอมรับว่าดี
ยังลงลุมเนาะเครื่องหรือลุม
มันก็สุดเท่านี้แหละดิแม่นบ่ทางหน้าก็สุดแล้วดิ
แค่แหละยางลมอยู่แรงเถอะ
ทางเทิงพี่แลจึงได้เห็นวิว ทางนั้นลมบ่เห็น นี่ตัวนี้แฮ่งโลโก้ดี หลังนี้ นี่นี่โลโก้ดี
ยังบ่หักใช่ไหม
ยากยากนี่ต้นฉบับคักๆเลยนี่นะ
สปอร์ตเชียงคาน
อ่ะแหนมันได้ยินเสียงจากฝั่งลาวเขาเนาะฝั่งสนคามเพิ่นเฮ็ดบุญขามหวาน เทศกาลมะขามหวานอยู่สนคามประมาณแต่เขาข้ามมาเล่นเชียงคานกลับจากนี้ไปก็จะไปแวะอยู่อั่นงานมะขามหวาน
บุญมะขามอ่ะเปิดคอนเสิร์ตมาได้ยินบ่
เป็น อืมเปิดคอนเสิร์ตแล้วก็เอามาคนละหกแก้วฝั่งลาว
จะว่าถ้าให้เจ้าลอยนี่เจ้าว่าเจ้าสิลอยผ่านบ่
บ่ผ่าน
เป็นหยัง
เมื่อยก่อน
นอนเมื่อยก็เฮ็ดให้มันนอนแล้วก็ไหล
เออนั่นได้อยู่สูตรนั้น
แต่มันสิข้ามได้บ่ล่ะ
ได้มันก็จะเราสว่างคือเราข้ามทางจุดนี้น่ะ มันก็จะไปพูนตกพู้นแหละแถวภูพู้นน่ะ
คอยดีดทีละน้อยเนาะ
แล้วก็ค่อยลอยไปใจถึงบ่ถ้ามีชูชีพเราก็ปล่อยค่อยๆปล่อยไปถ้ามีชูชีพได้แต่ผ่านมาเดี๋ยวซั้นน่ะคันคันยังบ่มีการแบ่งเขตแดนไว้หยังไปมาหาสู่กันเพิ่นก็ยังแบบนั้น
เจ้าเคยบ่ขี่ไหมขี่ไหม
บ่บ่กล้า
อย่ามันแตก
อืม
เคย
เฮ้ยเหรอ
ไม้ไผ่ยาวๆแล้วก็
เออ
จุ่มลงน้ำแล้วก็ขึ้นเหยียบคือเจ็ตสกีนี่
อ๋อ
ขี่ขี่สไลด์นี่ แล้วก็ปึ๊บแข่งกันมันสิไวมา
บ่กล้าเฮ็ดข้อยนะ ย้าน
อันหลักๆอะย้านแต่เดียวย้านไม้แตกและบาดเจ็บ
เอ้า
จับกระดูกเลย
โอ้มันมันคมมันเสี้ยว บาดเอาไว้
เฮ้ยบ่อยากนี่ผ่าปาดข้อยจะว่าเห็นกระดูก
อู้ ลึกอินติเส้นเลือดสำคัญ
ถ้าแม่นข้อยย้านถูกเส้นเลือดเส้นเลือดพุ่งออกคือถูกเส้นเลือดนี่นะ
อืม
ข้อยไปตัดต้นไม้ตัดแล้วตกต้นไม้หัก แล้วข้อยบ่วางพร้าแล้วตกมาแล้วพร้าก็ฟึด เขียนเลย อู้ ลงมาคนหนาวลุก
เสียวนำ
ไอ้เน็กอยู่ใส่ ไอ้เน็กอยู่ใส่
อยู่นี่หั้นจะเป็นสไตล์แบบค่อยๆลิ้นเนาะ